มันเคยมีคนบอกผมว่าปั่นจักรยานเนี่ยมันทำให้ดีต่อสุขภาพมากๆ ก็ช่วยสร้างกล้ามเนื้อขาอะไรพวกเนี้ยเหรอ ผมเลยไปเจอเกมนี้ไปเกมพีค ไป พัก เกมนี้เราสามารถกดปรับเป็นเกียร์ได้นะ ก็จะมีเกียร์1เกียร์2เกียร์3แล้วก็เกียร์4แล้วเกียร์5เกียร์5นี่โคตรซุปเปอร์เร็วเลย เร็วแบบเร็วแบบโอ้โห ชนไปแล้วแล้วก็ใช้เกียร์1ในการขึ้นเนินก็ได้นี่ประมาณนี้ แล้วก็ขึ้นไปเลยนี่ โอ้ยเพื่อนเพื่อนเป็นไรเพื่อน โอเค ขึ้นไปขึ้นไปถึงยอดขึ้นไปยา อ๋อขึ้นมาแล้ว อ่ะเราลองเหินไหมอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  เกมนี้โคตรรถจักรยานปั่นยากอ๋อ ผมลองปั่นเกียร์ห้ารอบ รอบมันเร็วเร็วคุมไม่ได้ เออ ของแท้นี่ตายแล้ว มันจะตกน้ำไหมไม่ตกไม่ตกขึ้นไปขึ้นไปอย่าไหลยาก มานี่มานี่มานี่ทางนี้ มันมีลูกรังด้วยไหม ผมไม่กลัวนะผมไม่กลัว ปั่นเกียร์ห้า แม่งเลยนี่จะเหินด้วยโอ้โหเต็มเต็มนะ นี่นี่ นี่นี่เหินเหินเหินเออ เหินไปอุ้ยใครข้ามหัวไปวะเย้ยเย้ยเอาชิบหายละติด ติดชิบหายละเอาเหี้ยติดสวยละไม่เป็นไรเสกใหม่ก็ได้ โอ้โห มันมีเหินด้วยไหมอุ้ยกายกรรมกวางเจ้า อยากเหินบ้างอ่ะกูเหินหน่อย เกียร์ห้าอย่างนี้ต้องเกียร์ห้าไปไปไป เกียร์ห้าเลยเกียร์ห้าจะเหินไปวิ่ง โอ้โหโว้โว้โว้กูเกือบตายเฮีย บอกว่าปั่นจักรยานเป็นสิ่งที่รู้สึกแบบผ่อนคลายใช่ไหมออกกำลังกายอย่างเงี้ยแบบชมวิวได้อะไรประมาณนี้ใช่ไหมมันยังไงมันดูแบบ มันดูมีความสุขอย่างนี้ใช่ไหม ผมลองเปิดเพลงแบบ lo-fi ดูไหมให้มันแบบให้แบบมันมีความสุขเนี่ย ยังไงถ้าไม่เชื่อมันสนุกเปล่า เพลงมันดีเปล่าครับมันดีไหมฮะ มันดีไหม ไม่ดีเหรอช่างมันเถอะเรื่องมึงอะ อุ้ยอุ้ยอย่างนี้ต้องสับเกียร์เกียร์ห้าเหินว้าวโอ้ ไม่ตาย เดี๋ยวขับเกียร์ 5 โชว์ นี่ นี่ กูโชคดีชิบหาย นี่ โอ้ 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 ใจเย็น ใจเย็นพี่น้อง นี่ทางนี้ ทางนี้ นี่ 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 ขึ้น ขึ้น มันติด โอ้ย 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 ไอ้เหี้ย นี่ นี่ มานี่ กูกลับมาที่เดิมแล้ว โอ้ เหี้ยแม่งเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้วะ ไปทางนี้ก็ได้ปะ มานี่ ลงไปด้านล่าง นี่ แล้วกูก็กลับมาที่เดิม เกมนี้มันยังไงวะ มันให้เราปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพเหรอ สุขภาพในเกมให้แบบตัวละครเราได้ออกกำลังกาย กล้ามเนื้อขาอย่างเงี้ยเหรอ เนี่ย กูจะ เฮ้ย กูจะตกแล้วไอ้เหี้ย ขึ้นไป ขึ้น โอ้ย เย้ย เย้ย กูเดินเอาดีกว่า กูบอกเลย กูเดินเอาเลย เนี่ย กูเพิ่งปั่นจักรยานมา กูได้เลเวล 1 โอ้โห สุดยอด แบบสามารถแบบเพิ่มกล้ามเนื้อขาได้เลเวล 1 เลยไอ้เหี้ย แนะนำนะคนดูแบบเดินสวนสาธารณะอย่างนี้ อย่าไปเดินแบบ เดินอะไรให้มันตกน้ำอะไรเงี้ย แบบปั่นจักรยานตกน้ำไปตกน้ำมาอย่างเงี้ย เดินให้มันดีๆ อย่าไปให้มันตกน้ำอะไรประมาณนี้ก็ได้
I never really know.